สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสวนอีกแล้วค่ะ ลุงกำลังไถที่อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูลุงกัน เราจะขยาย พื้นที่ปลูกชะอม นี่ค่ะ ชะอม แม่ตะวันก็เข้ามาตัดชะอมที่ เราตอนไว้ที่มันออกราก
แล้วจ๋าจะให้หนูถ่ายแล้วแม่จะให้หนูถ่ายตอนหลังๆนะ
เดี๋ยว แดดร้อน
ถ่ายคลิปตอนหลัง
เรามาหลบกันอยู่ ใต้ร่ม เงามันอันนี้มันเป็นมัน5 นาทีมันข้าวเหนียวนะคะไม่ใช่มันที่เขาปลูกเอาไป ทำอาหารสัตว์นะ ร้อน ลุงกำลัง บ่ายแล้ววันนี้ฝนตกมา 3-4 วัน แต่วันนี้บ่ายแดดแจ๋เลยแดดออกแล้วค่ะ เราจะขยายพื้นที่ปลูกชะอม ตรงนี้ก็ประมาณ400 ต้น400 พอต้นได้อะ ต้องไถหมักไว้ก่อน ลุงกำลังไถ ค่ะลุงกำลังไถเราจะทำ ที่ปลูกชะอมต่อมาอีก เด็กพวกนี้ก็ชอบเลี้ยงรถไถ โตมา อยู่กับรถไถเนาะ เดินตาม กัน ชะอม นี่ค่ะเราจะ ทำพื้นที่ให้เป็นพื้นที่เดียวเลยคือปลูกชะอมอย่างเดียว มันง่ายต่อการดูแลรักษาค่ะ เวลามันมีหญ้าเราก็ ไม่ว่างตัด หญ้ายาวแต่เราก็ยังมีชะอมเก็บยอดมัน ได้ค่ะแม่ตะวันก็เข้ามา ตัดไอ้ตรงที่ตอนไว้แล้วที่มันออกราก ตัดออกจากต้นเลย เรามาดูกันดีกว่า เนี่ยค่ะเพื่อนๆมันออกรากเยอะละ เราก็ตัด ได้เลยเนี่ยตัดออกจากต้น เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าไหนออกรากอีก นี่ค่ะ เราตัดมาแล้ว ตอนที่มันออกราก ก็ใส่ถัง อันไหนที่เรายังไม่ที่มันยังไม่ออกเราก็เอาไว้ก่อน ตัดที่มันออกราก
แม่ดูไส้เดือนยักษ์
ไป โหไส้เดือนตัวเบ้อเลย เอาทิ้งไปลูก ทิ้งไปตัวใหญ่เกิน น่ากลัว ไส้เดือนตัวใหญ่นี่เอาไปเลี้ยง
แม่ที่บอกว่า โอ้ เรื่องมันโดนเนี่ยนะ
ที่ตรงนี้ไส้เดือนเยอะ ถ้าที่ตรงไหนไส้เดือนเยอะๆแสดงว่าอุดม สมบูรณ์ ไส้เดือน งั้นเลยที่ตรงนี้
ไม่จำได้ว่าคืออะไร เฮ้ย โอ้โห วางไว้ดิ
เด็กมันเล่นกันเพื่อนๆ <laughs> น่ากลัวมากเลย เนี่ยแหละเด็กในโตในชนบทเนาะอย่าไปจับมันลูกสกปรกแต่ไส้เดือนนี่เขา ใช่ไหมเขาทำงานบริษัทเขาเป็นเจ้า ผู้จัดการเขาลาออกมาเขามาซื้อที่แถวบ้านแม่ตะวันอะ1.5 ล้านเขาเปิดกิจการขายไส้เดือนเนี่ยขี้ไส้เดือนเนี่ยค่ะเขามาเลี้ยง กิจการเขาลาออกจากหน้าที่ผู้จัดการเลย มาหาซื้อที่แถวเนี้ย นี่เพื่อนๆคะนี่ค่ะ โอ้ยจะไป เสร็จแล้วนี่ ยังหาไม่หมดเลย แดดร้อน นี่ค่ะ ชะอมที่ตอนไว้ ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย นี่กำลัง มันก็แตกรากเยอะแล้วค่ะเนี่ย อันนี้แตกรากน้อยเราก็ทิ้งก่อน สวัสดีค่ะ